สวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่คือโฉมหน้านักเตะ
สวัสดีครับ
ที่เราจะบวกในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับแขกรับเชิญสองคนครับ คุณบอมกับคุณเจครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีสวัสดีกราบแม่วัดสู่ทุกคนนะ
สวัสดีครับ
โอเค
ถุยชิบหาย
โอเคครับ เราควรทำยังไงดีครับ
กดที่บวกก็ก็เตะอ่ะก็ก็กดตีตรงนั้นบวกตรงนั้นเตะ นั่นแหละแล้วก็ก็กดตี นั่นแหละที่ก็ เอออ่า
กี่ครั้งครับ กี่ครั้ง
น่าจะชนสักประมาณถ้าถ้าในชั้นว่านะก็ชนประมาณสักเจ็ดรอบ
พันล้านครั้งเลย
โว้พ่อมึงอะ
รอบ
ไอ้เหี้ยด่าอัดคลิปเลยอะ
ชนสิบเอ็ดรอบแล้วแบงค์ชนสิบเอ็ดรอบ
โอเคครับ
ถ้าเป็นเลขคี่มันจะติดบ่อยถ้าเป็นเลขคู่ไม่แนะนำเพราะคุณตีแล้วคุณเห็นตลอด
กดอัปเกรดค้างหรือว่ากด ให้มันชนหรือว่ากดอัปเกรดค้าง
รอชนรอชนกันสามรอบให้กดค้าง
โอเค
กรรมการเยอะถ้าแขกมาก็แล้วจะคิดกัน
อ่ะ
นี่คือนักเตะที่ผมชอบมากเลยนะครับ
ผมสามรอบยัง
ตามแล้ว
อ่ากดค้างไว้พอถึงสิบเอ็ดก็ตี ก็ปล่อย
นี่เป็นนักเตะ นี่เป็นโกที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับ
มีตั้งหลายตัวใช่ไหมลูก
อิซับ
ไอ้ชอบมีหลายตัวใช่ไหมลูก
ชอบมีหลายตัวแต่ชอบที่สุดอะคนนี้คนเดียว
แต่ก็มีก็ต้องนะ
กี่ครั้งแล้ววะ <laughs> กี่ครั้งแล้ว
นั่งประมาณแปดอะเออ ไม่แปด
แต่แน่นอนนี้ถ้าไม่นับอย่างเงี้ยโอ้ โห เห็นกู
โอเค โอเค อีกครั้งนี้อีกครั้งเดียว เอาเลยครับ
หกมาเลยแต่ระวังลำพังให้ข้าเปิดมาเรื่องลงมาอย่าแหกไม่รอถ้าแหกไม่รอ
นี่
โอ้โหแสงแสงมันมามันหลอกตาหาย แสงผมเต็มหน้าเลยอะแต่
นี่เลย
จีจีครับจังหวะนี้
จริงๆฟุตบอลนะครับในวันนี้
ไม่เกี่ยว
เต็มเต็มหน้านะฮะ
ความชื่อของพิลิกนะ ความชื่อพิลิกเต็ม
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ
บายครับ
บายไม่บายก็ได้แล้วแต่
สวัสดีครับลา